สวัสดีครับ พบกับ SAM Security Podcast ช่องความรู้ด้านการรักษาความปลอดภัย สำหรับวันนี้นำเสนอเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ หรือว่า อี พี หนึ่ง ในหัวข้อการลาดตระเวนรักษาความปลอดภัย หรือที่เรียกว่า SECURITY PATROL อย่างที่เราเคยเห็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตามหน่วยงานต่างๆ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำป้อมประจำประตูหน้านะครับ คอยแลกบัตร หรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณทางออกนะครับ การที่เจ้าหน้าที่ประจำอยู่จุดนั้นเขาเรียกว่าเป็นจุด station นะครับ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ประจำจุด คอยตรวจการความปลอดภัยโดยการ ใช้สายตานะครับ ตรวจการนะครับ แต่ข้อจำกัดมันก็คือว่าการ การตรวจการขณะประจำจุดก็จะมองเห็นได้แค่ระยะสายตานะครับ ซึ่งในบางครั้งเนี่ยพื้นที่ รับผิดชอบของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั้นมีขนาดที่กว้างใหญ่นะครับบางครั้งการตรวจการด้วยสายตาในระยะสายตาเนี่ยอาจจะมองได้ไม่ทั่วถึงนะครับ เราเลยต้องจัดให้มีเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนนะครับ โดยมาตรฐานแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่จะทำการลาดตระเวนทุกสองชั่วโมงนะครับ อาจจะประกอบอุปกรณ์หรือไม่ประกอบอุปกรณ์ก็ได้นะครับ คำว่าอุปกรณ์ในที่นี้ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นเวลากลางคืนเนี่ยก็อาจจะต้องพกไฟฉายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นเวลาโดยทั่วไปเนี่ยก็อาจจะมีอุปกรณ์ที่จะมาคอยช่วยในการลาดตระเวนเขาเรียกว่าการ์ดทัวร์นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะเรียกว่านาฬิกายามก็จะเป็นนาฬิกานะครับ โดยรปภเนี่ยจะ สะพายนาฬิกาแล้วก็ไปไขกุญแจที่แขวนอยู่ตามจุดต่างๆนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีความทันสมัยมากขึ้นนะ เครื่องการ์ดทัวร์ก็ อาจจะเป็นเครื่องที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นิดนึงก็คือสามารถชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ไปสแกน หมุดนะครับที่แปะไว้ตามที่ต่างๆ แล้วก็เสียบคอมพิวเตอร์คอยตรวจสอบได้นะครับ และยิ่งณปัจจุบันเนี่ยเราก็มีสมาร์ทโฟนนะครับ เราก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนสแกน คิว อาร์ Code ตามพื้นที่ต่างๆ ก็จะเป็นการ์ดทัวร์ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของเรื่องการ์ดทัวร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดในตอนต่อไปต่อๆไปนะครับ นอกจากการลาดตระเวนด้วยอุปกรณ์แล้วเนี่ยหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ทำการลาดตระเวนก็คือตรวจการเนี่ย ความปลอดภัยในเส้นทางที่เราเดินไปนั่นเอง นะครับ แล้วก็ทำการรายงานไปยังป้อมนะครับ หรือว่าไปรายงานไปถึงศูนย์ปฏิบัติการหรือศูนย์สื่อสารหรือศูนย์วิทยุต่างๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดนะครับ โดยมีจุดสำคัญที่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนต้องคำนึงถึงดังนี้นะครับ หนึ่ง การลาดตระเวนเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทก็คือการลาดตระเวนด้วยการเดินเท้าหรือว่า Foot Patrol และการลาดตระเวนด้วยยานพาหนะหรือว่า Vehicle Patrol นะครับ การลาดตระเวนด้วยการเดินเท้าก็ตรงตัวนะครับ ก็ใช้ใช้เท้าเดินเนาะข้อดีก็คือว่าสามารถตรวจได้อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ทำให้เราง่ายต่อการทำความคุ้นเคยกับพื้นที่ง่ายต่อการตรวจสอบเส้นทางนะครับ แต่ข้อเสียของมันคือใช้เวลานาน อีกอย่างหนึ่งก็คือ การลาดตระเวนด้วยยานพาหนะเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นจักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับ การลาดตระเวนด้วยรถยนต์ก็ถือเป็นการลาดตระเวนด้วยยานพาหนะ การลาดตระเวนด้วยเฮลิคอปเตอร์ หรือว่าการลาดตระเวนด้วยเครื่องบิน หรือการลาดตระเวนด้วยเรือ พวกนี้ก็ถือว่า เป็นการลาดตระเวนด้วยยานพาหนะทั้งสิ้นนะครับ ข้อดีก็คือว่าเราสามารถตรวจการในพื้นที่ที่กว้างใหญ่ได้นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ อาจจะ เดินทางเร็วไปนะครับทำให้ บางอย่างเนี่ยเราอาจจะมองไม่ทันนะครับ หรือตรวจการไม่ทันนะครับ เรื่องที่สองก็คือการลาดตระเวนเนี่ยควรจะต้องทำเป็นระบบนะครับ การลาดตระเวนสามารถเป็นระบบแบบประจำทางก็ได้ หรือว่าเขาเรียกว่า routine route นะครับ แล้วก็ไม่ประจำทางหรือว่า unexpected route นะครับ ข้อดีของการลาดตระเวนแบบประจำทางก็คือมันเป็นเส้นทางที่เราได้มีการวางแผนไว้แล้ว ก็คือเป็นเส้นทางเดิมๆนะครับนะครับ ถ้าเกิดว่าการที่เราวางแผนในการเดินเส้นทางที่เรากำหนดไว้เนี่ยนั่นแสดงว่าเส้นทางนั้นนะมีความสำคัญ มีจุดสำคัญที่เราต้องไปตรวจการนั่นเองนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยบางเส้นทางอาจจะไม่มีความสำคัญนัก เราไม่จำเป็นต้องลาดตระเวนทุกวัน เราก็อาจจะ สุ่มเอานะครับ เป็นเส้นทางไม่ประจำทางบ้าง เพราะบางทีเนี่ยเวลาสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนทำการลาดตระเวนในทุกๆวันเหมือนกันเนี่ย ถ้ามิจฉาชีพหรือว่าอาชญากรเขาอาจจะสำรวจแล้วว่าเราเดินแต่เส้นทางเดิมๆแล้วเขาก็อาจจะแอบไปอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ดังนั้นการสุ่มเดินเส้นทางไม่ประจำทางบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีเหมือนกัน เพราะบางทีเราอาจจะไปเจอเหตุการณ์อะไรที่ เราไม่เห็นตามเส้นทางที่เราเดินประจำวันนะครับ สาม เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเนี่ยต้องคุ้นเคยกับเส้นทางและสภาพแวดล้อมในในหน่วยงาน เช่น เส้นทางที่ต้องทำการลาดตระเวน นะครับ ทางลัดต่างๆ ทางตัน หรือพื้นที่ก่อสร้าง หรืออะไรก็ตามที่อาจจะเป็นผลต่อการรักษาความปลอดภัย เพราะเมื่อเราทำความคุ้นเคยได้แล้วเนี่ย เราก็จะรู้ทางหนีที่ไล่ รู้ว่าเส้นทางไหนที่เป็นจุดเสี่ยง เส้นทางไหนที่เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องคอยตรวจการนั่นเองนะครับ ต่อไป เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเนี่ยก็ต้องรู้กฎระเบียบในหน่วยงาน เช่น พื้นที่ตรงไหนไปได้ พื้นที่ตรงไหนไปไม่ได้นะครับในหน่วยงาน และความเสี่ยงอันตรายของหน่วยงานนั่นเอง นะครับ เช่น หน่วยงานที่เป็นโรงงานก็อาจจะมีพื้นที่ที่เป็นวัตถุไวไฟที่เราจะต้องคอยไปต้องคอยคอยไปตรวจการอยู่เสมอนะครับ หรือพื้นที่หน่วยงานบางหน่วยงานที่มี รั้วที่ชำรุดอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะ มีความเสี่ยงที่จะมีบุคคลภายนอกปีนเข้ามา เราก็ต้องหมั่นเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ตรงนั้นด้วยนะครับ อีกเรื่องก็คือเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเนี่ยต้องช่างสังเกต สามารถจำแนกสิ่งผิดปกตินะครับ สามารถประเมินสถานการณ์ และสามารถตัดสินใจปฏิบัติสิ่งที่จำเป็นให้เหมาะสมกับสถานการณ์ได้ เช่น ถ้าเราสังเกตว่า มี ประกายไฟหรือว่ามีควันออกมาจากห้องใดห้องหนึ่งเนี่ย ก็สันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีเหตุเพลิงไหม้ เราก็สามารถคว้าถังดับเพลิงเนี่ย ไป อาจจะไปดับไฟได้ทันท่วงทีนะครับ หรือ เวลาเราเดินไปเนี่ยเห็นมีรอยแงะประตูเนี่ย แต่ว่าปิดไว้อย่างเงี้ย เราก็อาจจะ อนุมานได้ว่าอาจจะมีบุคคลภายนอกงะงัดแงะประตูเข้าไปข้างในนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนต้องคำนึงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ่งที่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนต้องสังเกตนะครับ ในทุกๆวันเนี่ยก็คือ ประตูหน้าต่างนะครับ หรืออื่นๆที่เปิดทิ้งไว้และอาจจะมีผลต่อความปลอดภัย เช่นสำนักงานเนี่ยเราสมมติเรารักษาความปลอดภัยในสำนักงานเนี่ยเรา ในช่วงเวลาที่พนักงานได้เลิกงานแล้ว หรือว่าออกไปหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่รปภเนี่ยเราก็จะมีหน้าที่คอยตรวจสอบว่า ประตูไหนหรือหน้าต่างใดๆหรือว่าห้องไหนเนี่ยไม่ได้ปิดทำการปิดล็อกหรือไม่นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเมื่อพนักงานออกไปหมดแล้วเนี่ยเกิดมีของหายเกิดมีของเสียหายอะไรต่างๆเนี่ยรปภเนี่ยก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบนั่นเองนะครับ สังเกตความผิดปกติหรือสิ่งที่มันดูไม่ปกติในในพื้นที่ของเรา เช่น สมมติว่าเรามีหน้าที่ในการดูกล้อง ซี ซี ที วี ในพื้นที่เนี่ย บางทีเราอาจจะเห็นมีบุคคลมึนเมานะครับ เข้ามาในใกล้เคียงในพื้นที่ของเรา หรือ มี กลุ่มคนเนี่ยนะครับ รวมกลุ่มอย่างผิดสังเกตนะ เช่นแบบอาจจะมีพวกกลุ่ม เด็กแว้น หรือว่ามีพวกบุคคลภายนอกที่รวมกลุ่มกัน อาจจะวางแผนเข้ามา บุกเข้ามาขโมยของในหน่วยงานของเราก็เป็นได้นะครับ รวมถึงสังเกตบุคคล ยานพาหนะและสิ่งแวดล้อมที่น่าสงสัยนะครับอย่างที่ว่าไปคือบุคคลที่ดูมาด้อมๆมองๆนะครับ มียานพาหนะที่ไม่เคยเห็นมาจอดเป็นระยะเวลานานอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่น่าสงสัยเหมือนกันนะครับ รวมถึงสภาพอันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในหน่วยงาน เช่น มีน้ำหรือของเหลวรั่วนะครับ หรือว่ามีอันตรายจากไฟ มีน้ำมันไหลออกมาจากเครื่องจักรที่ทำงานผิดปกติอะไรเงี้ย เราก็ควรจะต้องสังเกตนะครับ รวมถึงเมื่อเราลาดตระเวน เสร็จแล้ว หรือว่าระหว่างการลาดตระเวนเราก็ควรจะต้องรายงานให้ ผู้บังคับบัญชาทราบ อาจจะเป็นหัวหน้ารปภหรือว่าอาจจะเป็น ศูนย์ปฏิบัติการ ที่รวมด้านการสื่อสารอะไรเงี้ย เพื่อแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรในช่วงเวลาไหนนั่นเองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ Sam Security Podcast ก็คงจบตอนเรื่องการลาดตระเวน รักษาความปลอดภัยนะครับ แต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ